สุดเจ๋ง Project Silica เขียนข้อมูลลงบนกระจก เก็บได้นานถึง 10,000 ปี Project Silica นะครับเป็นโครงการวิจัยของ Microsoft นะครับที่มุ่งเน้นไปที่การจัดเก็บข้อมูลดิจิทัลบนแผ่นกระจก ซึ่งมีการพัฒนามาแล้วตั้งแต่ปี 1978 ครับ และตอนนั้นเนี่ยมันก็สามารถนำไปเก็บไฟล์ภาพยนตร์ได้สำเร็จแล้วด้วยนะ จากนั้นเป็นต้นมานะครับ Microsoft ก็ได้มีการพัฒนาต่อ จนปัจจุบันนะครับมันมีขนาดเท่ากับเมาส์ 1 อัน สามารถเก็บข้อมูลได้มากถึง7เทราไบต์นะครับแล้วก็เก็บรักษาข้อมูลได้นานถึง 10,000 ปีเลยทีเดียว โดย Microsoft นะครับมุ่งเน้นไปที่การใช้งานในการเก็บข้อมูลบนระบบคลาวด์ครับ หากถามว่าดีกว่าฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนยังไงนะครับ Microsoft อธิบายว่ามันสามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้ ทั้งเรื่องของน้ำ อุณหภูมิที่รุนแรง และแม้แต่รอยขีดข่วนบนพื้นผิวครับ นอกจากนี้เนี่ย Microsoft ยังได้พัฒนาระบบที่สามารถค้นหาและดึงข้อมูลจากแผ่นกระจกได้อัตโนมัติ เมื่อมีคำสั่งเข้ามาครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่มีข้อมูลว่าแผ่นกระจกนี้เนี่ยสามารถอ่านหรือเขียนข้อมูลได้เร็วขนาดไหนนะ มีขั้นตอนที่ยากในการดึงข้อมูลหรือไม่ หรือมีราคาแพงกว่าการใช้ฮาร์ดดิสก์หรือ SSD ขนาดไหน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกว่าจำเป็นต้องมีการพัฒนาอีก 3-4 ขั้นตอนนะครับก่อนที่มันจะพร้อมใช้งานในเชิงพาณิชย์ครับ รอดูกัน